พี่น้อง ตามจริงมื้อนี้มันก็เป็นมื้อวันหยุดพักผ่อนของโสระยาเด้ หากแต่ว่าคุณชายเพิ่นคือจั่งหาเวียกหางานให้โสระยาเฮ็ด แต่ก็จั่งว่าแหละเนาะจ้า ก็สิสลับกันคนละเทื่อ <laughs> ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ถอนขนขี้แร้ให้โสระยาแล้วเด้อจ้า โสระยาก็เลยได้มาทำหน้าที่ถอนผมหงอกให้ผู้ชรา <laughs> คือจั่งว่าผู้ชราว่าติ เอ้า ก็ผมหงอกเต็มหัวแล้วเนาะ ก็ต้องมาดูแลคนชราแหน่จักหน่อย คือจั่งว่าคนชราอีกว่าติ ห่างกับโสระยาตั้ง 10 กว่าปีพู้นเด้อจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ก่อนอื่นโสระยาก็สิมาหาถอนหงอกให้คุณชายนี่ล่ะจ้า แต่ตอนที่เพิ่นถอนให้เฮานั่น จ่มอยู่เปดเปดเปดเด้อจ้าพี่น้อง ถอนขนขี้แร้โสระยาก็ว่ามันง่ายกว่าถอนผมหงอกพู้นเด้ ถอนขนขี้แร้ก็ถอนเอาถอนเอาเนาะ หากแต่ว่าถอนผมหงอกว่าติ ต้องมาแหวกหาผมขาว แหวกหาผมขาวบ่พอก็ต้องแยกผมดำออกจากผมขาวอีกจั่งสิได้ถอน หากแต่ว่าโสระยาถอนไปถอนมามันก็สิดึงผมขาวเพิ่นออก โอ้ บ่แม่น <laughs> ดึงผมดำเพิ่นออกแน่แหละ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศวันหยุดของโสระยา คุณชายก็มักหางานหาเวียกให้เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้าพี่น้อง อยู่กันสองคนก็สิคุยกันมาลำจามจาเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นนี่ก็สบายคัก โสระยาถอนให้เพิ่นก็บ่ปากบ่เว้า หลับตาเซย บ่ฮู้ว่าบ่อยากเว้ากับเฮาย้อนเหม็นขี้ปากเฮา หรือว่าเพิ่นอยากนอน อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอาเนาะจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง คนถอนก็เมื่อยคักแล้ว คนนอนให้ถอนนี่ก็สบายคัก ปีนหน้าปีนหลัง ปีนซ้ายปีนขวาให้เฮาถอนอยู่หั่นล่ะ บัดเจ้าของนี่ โอ้ย บัดเวลาถอนขี้แร้ให้เฮานี่จ่มอยู่เปดเปดเปดอยู่ บัดเวลาเฮาถอนให้เพิ่นนี่เฮาบ่จ่มจักคำเด้ พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ ฮ้ายกว่าบ่ได้ถอนมาเป็นปีๆ นี่ล่ะ ผมหงอกหั้นนะ หากแต่ว่าเพิ่นบอกเฮาว่าเพิ่นคอเคล็ดว่าซั่น <laughs> สมหน้าเป็นใด เมือบ้านหว่างหนึ่งลูกชายเพิ่นก็ถอนให้อยู่เด้ ผมหงอกมันคือจั่งขึ้นไวคักแน่แท้ โสระยาก็ตีหาตีซ้ายตีขวาถอนให้มันจนหมดจนเลี่ยมหั้นล่ะ ถ้าเบิ่งมันสิขึ้นอีกบ่ หลังจากที่ถอนผมหงอกแล้วแล้วก็มาหาใช้ให้เฮาแงะขี้หูให้ แงะหน้าแงะหลัง ใช้อย่างเดียวบ่พอ ใช้สองสามอย่าง บัดเวลาเฮาใช้นั่นนะ จ่มอยู่เปดเปดเปดอยู่ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ถ้าเพิ่นได้ให้ใช้ให้เฮ็ดอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องมีอย่างที่สอง อย่างที่สามตามมาเด้ บัดทีนี้ก็สิดูแลคนป่วย <laughs> คนชรา บ่ได้ดูแลคนป่วย ดูแลผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่ก็เว้าได้แต่ในคลิปนี่แหละเด้อจ้า ไปเว้าต่อหน้าเพิ่นเด้อ เพิ่นสิซิกงิกใส่ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ โสรยาบอกแล้วว่าให้เฮ็ดแนวหนึ่งแนวสองแล้วบ่พอ ยังสิมาให้เฮ็ดแนวสามอีก เฮ็ดหยังว่าติ มานั่งตัดเล็บนี่แหละจ้าพี่น้อง โสรยาก็เฮ็ดให้เพิ่นซุมื้อซุเว็น บ่ได้เฮ็ดซุมื้อซุเว็น เฮ็ดตั้งแต่แรกที่คบกัน จนว่าซุมื้อนี้ก็ยังเฮ็ดให้เพิ่นอยู่คือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ตัดเล็บให้ ให้กว่าลูกพู้นเด้ เล็บเพิ่นนี่ก็แข็งแข็ง เล็บผู้ชายเนาะ หากแต่ว่าเล็บโสรยานี่อ่อนคักขนาด ซักผ้ายามใดเล็บฉีกยามนั้น โสรยาก็เลยบ่ได้จ่งเล็บยาวพอเทื่อ เป็นหยังว่าติ มันฉีกดู๋เนาะจ้าพี่น้อง การตัดเล็บของโสรยานี่ก็บ่มีหยังมากมายดอกจ้าพี่น้อง แหย่เข้าไปก็ตัดโลด <laughs> เพิ่นก็สิจ่มอยู่เด้ หนูไม่ต้องตัดจำตัดสั้นนะ เล็บพี่มันชอบฉีก บ่แม่นหยังดอก โสรยาเคยตัดให้เพิ่นเทื่อหนึ่งแล้วมันจำคักโพดเนาะพี่น้อง บัดพอไปถืกน้ำแฟบน้ำสบู่แหน่มันก็แสบหั้นนะ เรื่องของเรื่องนั่นน่ะ ก็จั่งว่าแล้ว ตัดไปตัดมามือมันก็สิลั่นไปตัดเนื้อแหน่ล่ะจักหน่อย <laughs> พี่น้องว่านิ้วโป้ นิ้วมือว่ามันแข็งแล้ว นิ้วโป้ นิ้วตีนเพิ่นนี่แข็งคักขนาด เบิ่งโสรยางัดจนว่า นี่แหล้ว คนให้ตัดให้ก็สบาย บัดคนนั่งตัดนี่แหล้ว เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดงานบ้านงานเรือนให้ยังบ่พอ ยังให้มานั่งดูแลสุขภาพเพิ่นอีก <laughs>